พี่น้องถามว่าโตอิหมัมตักบีรอตุนอิหรอมเลวละหมาดฟัดดูหาเวลาเนี่ยเลยเนาะโตอิหมัมอัลลอฮุอักบัรตักบีแล้วพอว่าโตอิหมัมตักบีแล้วมะมุมกะตักบีตามเลยเนาะ ตักบีเพื่อละหมาดตามโตอิหมัมแต่พออยู่มาพี่น้องโตอิหมัมตักบีไม่ลาว ที่แรกไม่ติดหรือว่ามันนึกขึ้นได้ว่าไม่ครบชารัตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เลยเนาะพอตัวอิหมัมอัลลอฮฺอักบัรเสร็จตัวมะมุมก็แค่ตักบีแล้วเนาะตักบีเสร็จเดียวเดียวใจเห็นตัวอิหมัมอัลลอฮฺอักบัรตักบีอื่นลาวก็เลยถามว่าตักบีรอตุนอิหรอมของมะมุมดังกล่าวนั้นใช้ได้เลยไหมพี่น้องนะหรือว่ามะมุมจะต้องตักบีไหมนั่นพอเห็นแล้วเนาะรวบคำถาม ไอ้นี่กังที่เกิดขึ้นเหมือนกันพี่น้องนะลักษณะเช่นนี้ดอคำตอบของประเด็นดังกล่าวพี่น้องนะเมื่ออิหมัมตักบีไม่ครั้งหนึ่งเหล่านี้เป็นครั้งที่สองไอ้นี่มีการพิจารณาดังโตไปนี่หนึ่งมันหากว่าตัวอิหมัมตักบีไม่แบบเบาๆพี่น้องโดยที่ไม่ยกสองมือขึ้นซึ่งหมายความว่าพวกมะมุมนี่ไม่รู้ว่าตัวอิหมัมตักบีไหมเช่นเหมือนพวกผู้หญิงบางที่อาจจะไม่เห็นอาจจะไม่รู้หรือมะมุมอยู่แถวหลังๆพี่น้องอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่รู้นะถ้าตัวอิหมัมตักบีไม่พนันเอาแบบเบาๆพี่น้องเนาะโดยที่มะมุมไม่รู้นี่ไม่เห็นเนี่ยนะก็ให้ถือว่าการตักบีของมะมุมดังกล่าวนั้นใช้ได้ ทั้งที่ความเป็นจริงก็คือถ้าคำว่าตักบีของมะมุมนี่ตกก่อนตัวอิหมัมใช่เลยพี่น้องเพราะตัวอิหมัมมันตักบีครั้งที่สองเอาไหมแล้วไม่ใช่เราตักบีไปก่อนแล้วถึงแม้พันนั้นสักที่ก็ตามนะถ้าหากว่ามะมุมไม่รู้นะว่าตัวอิหมัมนี่มันตักบีไม่เลวนะครั้งที่สองนั้นก็ถือว่าการละหมาดของมะมุมการตักบีของมะมุมใช้ได้ นั่นคือประเด็นที่หนึ่งสองพี่น้องข้อที่สองพิจารณาข้อที่สอง หากว่าอิหมัมตักบีไม่ครั้งที่สองเนี่ยมีเสียงตักบีดังอัลลอฮฺอักบัรขึ้นมาแล้วครั้งที่สองหรือว่าเสียงไม่ดังก็จริงพี่น้องยกสองมือขึ้นแสดงว่าบูมามุมรู้ดีว่าตัวอิหมัมทำการตักบีไม่เลยไอ้นี่นี่ให้ถือว่าการตักบีรอตุนอิหรอมของมะมุมที่ผ่านมานั้นพี่น้องใช่ไม่ได้นะเพราะถือว่าเป็นการตักบีรอตุนอิหรอมตกอยู่โกนจากตักบีรอตุนอิหรอมของตัวอิหมัมเข้าใจเลยเนาะเพราะว่าตัวอิหมัมตักบีครั้งที่สองยกมือขึ้นหรือว่าได้ยินเสียงอัลลอฮฺอักบัรไม่ครั้งที่สองแสดงว่าการละหมาดของมะมุมที่ผ่านมาเกเซียวไม่คีวินาทีนั้นที่ตักบียกก่อนเลี้ยวนั้นพี่น้องถือว่าการละหมาดของมะมุมบาตายทันทีสาเหตุพี่น้องที่บาตายทันทีเพราะเขาถือว่ามะมุมได้ตักบีรอตุนอิหรอมก่อนตัวอิหมัมเลยวาญิบบนมะมุมจะต้องตักบีไหม และพี่น้องว่าเนียดออกละไม้เลยไม่ต้องเนียดเลยพี่น้องเพราะมันบาตายไปโดยปริยายนะบาตายไปโดยปริยายเนาะเหมือนดังระบุในกีตาบเนาะอีอานะตุตตอลิบินอีอานะเล่มที่2นาที40พี่น้อง นาที40บอกว่าวะลาบะซาบิอีอาดาติฮีอัตตักบีรอซิรอนไม่พรือไรพี่น้องโตอิหมัมนี่ตักเบไหมครั้งที่สองแต่ตักเบแบบซิรอนแบบเบาๆค่อยๆบีนียาเต้นซานียาเต้นด้วยขันเนียดครั้งที่สอง ไม่พรือ อิลลัมยุชอิรูนะถ้าหากว่า พวกมะมุมไม่รู้นะ กอลูฮุวะลาบะซาบิอาดาติฮีนี่ไอ อัยลอิมามีอัตตักบีรอคำว่าอิหมัมตักบีไหมพี่น้องยะนี้อิซาอาอาดัลอิมามุตตักบีรอซิรอน บะดะอิฮรอมินมะมูมินเมื่อใดโตอิหมัม ทำการตักบีไม่ขึ้นมาลาวแบบเบาๆหลังจากที่มะมุมตักบีรอตุนอิหรอมแล้วเทตัวอิหมัมตักบีไหมพี่น้อง ลิกานีฮีตาบัยยานาลาหูฟะกอดุชารติมมิงชูรูติฮีมาซาลันด้วยสาเหตุว่ามันขาดชารัตหนึ่งชารัตใดก็แล้วแต่แล้วเนาะของตัวอิหมัมมันผมตักบีเสร็จนึกเอ๊ะ ซามันขาดชารัตนั้นชารัตนี้ชารัตโนอยู่ ไม่ครบ เลยอิหมัมตักบีไหมไอ้นี่นี่ฟาลาดอรอรออะลัยฮิมบิซาลิกไม่ให้โทษไรกับมะมุมพี่น้อง ไม่พรือลากินอิซาอาอาดะฮู วะฮุมลายุชอิรูบิฮี วะฮุมลายุชอิรูนะบิฮี ที่ไม่พรือนี้เมื่อใดตัวอิหมัมตักบีไม่ครั้งที่สองขณะเดียวกันวะฮุมลายุชอิรูนะบิฮีขณะเดียวกันพวกมะมุมไม่รู้นั่นเลยไม่พรือเนาะไม่พรือว่าอิลลาหากมิเป็นเช่นนั้นถ้ามะมุมรู้ละพี่น้องบาตอลัตซอลาตุฮุม ไอ้นี่ถ้ามะมุมรู้นั้นแสดงว่าการละหมาดของมะมุมบาตายเอ๊ะมะมุมว่าบาตายปือลาวจานตักบีโซเลวนี่เนาะ ก้องตัวมัมดูบาตายโอ้เขาปรับมาว่าการละหมาดของมะมุมนี้บาตายด้วย เหตุผลพี่น้อง ลิตาบัยยูนิตะกอดดูมีตะฮัรรูมิฮิมอาลาตะฮัรรูมิฮีเพราะปรากฏชัดเจนว่าการตักเบรอตุนอิหรอมของมะมุมนั้นตกอยู่ก่อนจากการตักเบรอตุนอิหรอมของ โตอิหมัมนะเพราะฉะนั้นพี่น้อง นะไปเลยได้ในกิตาบอีอานะตุตตอลิบินนอเล่มที่สองหน้าที่ 40เนาะแล้วถ้ามายังเสร็จเพื่อนมันเพิ่งโบกล่ะพี่น้อง <laughs> มายังกันล่ะ มามุมอยู่แถวหลังตัวมัมที่เรียกอัลลอฮฺอักบัรดังชัดเจนนั่นแหละซ้ำไม่ร้อยกว่าที่ตรงมันเบาๆแต่เบาๆนี่คนแถวหลังนี่มันรู้เลยพี่น้องมันได้ยินไอ้คนแถวหน้าที่ติดกับอิหมัมนี่เบื่อตัวอิหมัมตักบีไม่ลาวไอ้โบที่อยู่หลังตัวอิหมัมไม่พลือเลยพี่น้องนะมันตักบีไหมแต่เราอยู่แถวหลังนี่ไม่รู้พอไอ้สลามปั๊บก็ไม่ฟังว่าไม่บอกแล้วนั่นไปบอกตบโลกดูกินน้ำจ้าเฮ้ยเรียกว่าตัวนั้นแหละต้นอยู่ตรงไหนนึกว่าจานอยู่แต่หลังสุดเบื่อตัวมัมมันตักบีช่องวนแล้วมันตักบีไม่ลาว นั่นน่ะเนอพี่น้อง เพิ่งมารู้ทีหลังนะแสดงว่าการละหมาดของเราก็ต้อง ลบไปกอโดนะเพราะปรากฏชัดเจนภายหลังว่าการตักบีของเรานั้น ตกโกนจากตัวอิหมัมซะแล้วนะเพราะตักบีเรตัวอิหมัมไม่เอา นะ ตัวอิหมัมเอาตักบีครั้งที่สองนะเนาะนะพอที่จะเข้าใจตรงนั้นวัลลอฮุอาลัม